สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับช่องนิติสอนพาไปดูคลิปนี้ก็ถึงคิวภาษาอังกฤษกันแล้วครับ แล้วก็เหมือนเดิมคลิปนี้เราก็จะพาไปดูคลิปของคุณครูส้ม คุณครูที่สอนภาษาอังกฤษแล้วสดชื่นทุกคลิปเลยนะครับ คลิปนี้คุณครูส้มก็สอนหลายอย่างมากเลยนะครับ แต่อยากจะให้โฟกัสไปที่คำว่ามีนะครับ คือเราก็จะติดหรือว่าจะติดคำว่า have อย่างเดียวนะครับ ติดคำว่า have อย่างเดียวมานานมาก จริงๆแล้วคำว่ามีเนี่ยมันมีอีกคำหนึ่งที่จำเป็นจะต้องใช้มากเลยนะครับ ก็คือคำว่า there there is หรือ there are นั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าเรามีเงิน I have money แต่ถ้าเกิดคำว่ามีตำรวจมาหน้าบ้านเนี่ยมันจะใช้เป็น have police front house ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเป็นถ้ามาหลายคนก็เป็น there are police นะครับ ต้องใช้เป็นthere are หรือ there is เราไปชมคลิปของคุณครูส้มกันเลยครับ
สวัสดีค่ะมาเรียนภาษาอังกฤษกันค่ะ เอาทางนี้กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ โพสต์นี้นะคะที่ครูเพิ่งโพสต์ตอนช่วงบ่ายนี้นะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะครูแยกออกให้เป็น 2 กรณีการใช้มีในภาษาอังกฤษเนี่ยเราต้องแยกให้ออกว่าถ้าเราจะพูดว่าใครมีอะไร ถ้าบอกว่าใครมีอะไรต้องขึ้นประธานขึ้นประโยคก่อน ดังนั้นประธานก็ขึ้นอยู่กับจะบอกว่าใครมีอะไร เช่น ฉันมีรถหนึ่งคัน เห็นไหมคะ ฉันมีรถหนึ่งคัน I have a car. I have a car ใช้ have ฉันเป็นประธาน แต่ถ้าจะบอกว่า มีรถหนึ่งคันอยู่หน้าบ้านฉันจู่ๆขึ้นมาว่ามีแบบนี้ไม่ได้บอกว่าใครมีอะไร แต่จู่ๆขึ้นมาเลยบอกว่า มีรถคันหนึ่งอยู่หน้าบ้าน ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของด้วยซ้ำเราจะต้องกลับมาใช้ข้างหลังแล้วค่ะนักเรียนดูดีๆ there บวก verb to be there บวก verb to be ก็จะได้ว่า there is มีรถคันเดียวใช้ there is ดูโครงสร้างนะ there บวก verb to be ที่ว่า verb to be รถคันเดียว is am are จะใช้อะไร is am are รถคันเดียวใช้อะไรคะ จะบอกว่ามีนั่นมีนี่ there Is มีรถคันเดียว There is car เฉยๆได้ไหม ก็ไม่ได้ รถคันเดียวใช้ a There's a car in front of my house ถ้าเกิดจะบอกว่าบ้านของฉันใช่ไหม There's a car in front of my house มีควายหลายตัวใกล้บ้านฉัน คนไทยจะชอบติดว่า have many buffaloes, have many buffaloes near my house ผิดตรงไหน จู่ๆจะขึ้นมาว่ามีอย่างเงี้ย ไม่ได้บอกว่าใครมี ไม่ได้บอกถึงความเป็นเจ้าของ นักเรียนต้องแยกให้ออก ถ้าบอกถึงความเป็นเจ้าของขึ้นประธานว่า I have many buffaloes, he has many buffaloes ใช้ has ใช้ have แต่ถ้าเกิดจะบอกว่ามีขึ้นมาว่ามี จะบอกว่ายังไง มีควายหลายตัวข้างบ้านของครูส้มข้างบ้านฉันเนี่ย มองไป ตอนนี้ควายอยู่ไหนแล้ว อุ้ยควายหายไปไหนแล้วคะตอนนี้ น้องควายกลับมาก่อน <laughs> There are ขึ้นต้นว่า there are เฉลย There are many buffalo near my house จากที่จะบอกว่ามีควายเยอะอยู่ข้างบ้านครูจะเปลี่ยนเป็นแต่สมัยก่อนน่ะมันมี ตอนนี้ถ้าเกิดยูมาหาดูควายไม่มีแล้ว แต่ก่อนน่ะมี เอาล่ะ จะเปลี่ยนได้ว่ายังไงเดี๋ยว There were buffaloes, there were a lot of buffaloes near my house หรือ there used to be ก็ได้ค่ะ There used to be many buffaloes, there used to be a lot of buffaloes near my house, close to my house ก็ได้ ความต่างนะคะ used to be เนี่ยใช้แบบบ่งบอกถึงว่ามันมีอยู่ประจำ มันเคยมีอยู่ตลอดเลยแหละ สมัยก่อนนั่นน่ะ มาทุกวันเป็นกิจวัตรของน้องควายที่จะชอบมารวมตัวกัน เราใช้ there used to be แต่สมัยนี้โอ้โหเขาเอาเข้าโรงฆ่าสัตว์กันหมดแล้ว ไม่มีแล้วควายนะคะ เราใช้เป็น there used to be ในกรณีที่มาแบบกิจวัตรของน้องควายมีมาทุกวันเลยนะ แต่ถ้าเกิด there were ก็อาจจะเน้นว่าเมื่อวานนี้มีเยอะ เดือนก่อนมีเยอะนั่นเองค่ะ เอาล่ะ ดึงกลับมาที่ชีวิตของครูส้ม ครูส้มเนี่ยมีเพื่อน 5 คน จะใช้ there หรือ I have ฉันมีเพื่อน 5 คน นักเรียนขึ้นต้นประโยคมาอย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องเขียนทั้งประโยคนะ ฉันมีเพื่อน 5 คน เพื่อน 5 คนก็คือ five friends, five friends ภาษาอังกฤษง่ายแบบนี้ มีอะไรกี่อย่างกี่อันก็เอาตัวเลขตามด้วยคำนามเลยใช่ไหมคะ เพื่อน 5 คน อยู่ไม่ต้องมานั่งแปลตรงๆว่า friend five people ไม่ต้อง เพื่อน 5 คนก็เอาเลข 5 ไปไว้ข้างหน้าเลยก็จะได้ five friends นะดังนั้นกลับไปที่โจทย์ครูส้มก็คือ ฉันมีเพื่อน 5 คน จะใช้ have หรือจะใช้ there are คะ I have เก่งมากคุณนภา have ตรงนี้ขึ้นต้นด้วย I ด้วยเนาะ มาด้วยกันเป็นคู่เลยนะคะ I have five friends, I have five friends แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น she อ๋อ ครูส้มจะพูดถึงบุรุษที่สามอ๋อครูส้มมีเพื่อนห้าคน หล่อนมีเพื่อนห้าคน จะขึ้นต้นประโยคยังไง She has five friends. คุณบัวแก้ว She has five friends. คุณเคลลี่ She has five friends. Very good. แต่วันนี้อยากจะบอกถึงชีวิตของครูในอดีตกาล สมัยก่อนตอนที่ครูเป็นนักเรียน ย้อนตัดภาพไปที่อดีตกาลแล้วนะคะ When I was a student, when I was in high school, when I was in high school ตอนที่ครูอยู่ high school มัธยมนั้น ฉันมีเพื่อนห้าคน you จะเปลี่ยนจาก I have เป็นอะไร HAD had เป็นอดีตกาล ช่องไหน ช่องที่สอง I had five friends when I was in high school. When I was in high school นะคะคำว่า had นี่มันมีความง่ายเรื่องการใช้งาน ถ้าเกิดเปลี่ยนประธานเป็น she ก็ she had เหมือนกันโอเคปะ I had, she had, they had, he had ไม่ต้องไปคิดหนักว่าจะเลือกใช้อะไร ถ้าเป็นอดีตกาลแล้ว you กลับไปใช้ had ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ She had five friends when she was in high school ถูกต้องค่ะที่ตอบมานะคะ ฉันมีปัญหากับแฟนของฉัน I ได้ว่ายังไงคะ เปลี่ยนโจทย์แล้วนะ ไปเร็วหรือเปล่า I have a problem with my boyfriend. Very good. โอ้โห มาเร็วมากเลยอะดังนั้น I have a problem ตัวนี้ ตอนนี้ยังมีปัญหากันอยู่ แต่ถ้าเกิดอยากจะบอกว่าเมื่อวานนี้เกิดขึ้นแล้ว คือตอนนี้เกี่ยวก้อยดีกันแล้วอะตอนนี้แบบ got back together แล้ว in good terms ดีกันแล้วอะไรแบบนี้ แต่ถ้าบอกว่าหุยเมื่อวานทะเลาะกัน เมื่อวานเปลี่ยนจาก I have เป็น เริ่มง่ายใช่ไหม ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นเมื่อวาน ตัดภาพไปอดีตกาล หรือแม้แต่ 5 minutes ago 5 นาทีที่แล้ว เปลี่ยนจาก have เป็น had จบ เมื่อคืนนี้มีปัญหากับ my Facebook account last night เหมือนเดิม I had a problem with นักเรียนจำ pattern นี้ไปใช้เลยนะ มีปัญหากับอะไร มีปัญหากับใคร มีปัญหาเรื่องอะไรกับอุปกรณ์แบบอิเล็กทรอนิกส์แบบเนี้ย เราจะใช้ I have a problem with จดไหมจดไหม ใครที่อยากจะเอา pattern นี้ไปใช้ หรือถ้าใครจำได้นะคะจำเข้าไปเลย เอาไว้ใช้ I have a problem with โอเคปะ with เวลาออกเสียงนะไม่ใช่ with เหมือนวิทน้ำอืมอืมอืม with ลิ้นออกมานิดนึง อย่าเพิ่งอาย with เวลาซ้อมพูดกับครูเอาเยอะๆเข้าไว้ก่อน with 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 เวลาไปพูดจริงมันก็จะ soft ลงมาอยู่แล้วใช่ไหมคะเวลาซ้อมเนี่ยเอาเยอะๆจัดเต็มๆไว้ก่อน เพราะว่าเวลาไปพูดจริง อย่างน้อยให้มีออกมาบ้างนะคะ I had ถูกต้องค่ะ เฉลยแล้วนะ Last night I had a problem. I had some problems. รู้สึกว่าปัญหาเยอะมากเหลือเกินกับบัญชี Facebook นี้ some problems เยอะใช่ไหมหรือ I had a problem. I had some problems with my นะคะ ขับรถไปตามถนน แล้วก็เห็นรถคันหนึ่งเขาจอดไว้ เรามีน้ำใจก็เลยจะถามว่า คุณมีปัญหากับรถอยู่ใช่ไหมตอนนี้คือรถคุณมีปัญหาหรอ นักเรียนเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามให้ครูซิ จะขึ้นต้นประโยคว่ายังไง Do you อะไรคะ Do you have ตามด้วยคำนามที่เราอยากจะเช็คว่าเขามีนั่นเขามีนี่หรอ Do you have a problem? Do you have a problem with ตามด้วยรถของเขาใช่ไหมคะ คือ your car เสียงสะบัดขึ้นนิดนึง Do you have a problem with your car? Is there anything I can help? Is there anything I can help you? มีอะไรที่ฉันจะช่วยได้ไหม Do you need help? นะคะคุณนกถูกต้อง Do you need some help? Do you need my help? นะคะอ่ะถูกต้องคุณแอน Do you have a problem with your car? นั่นเองค่ะ จู่ๆจะขึ้นต้นมาเลยว่ามีปัญหาในองค์กรนี้จะได้ว่ายังไงคะ มีปัญหาในองค์กรนี้ องค์กรก็คือ this organization, a company ก็ได้ นวลอนงในดงกล้วย นี่คือตั้งฉายาให้ครูส้มใช่ไหมขอบคุณค่ะ น่ารักดีเนาะครูส้มนวลอนงในดงกล้วยเออใช้ได้นะ ไม่ใช่ have แล้วนะคุณนก ไม่ใช่ have แล้วนะนักเรียน จู่ๆดุมๆ จะขึ้นมาเลยว่ามี There is a problem โอ้โหใครตอบถูก ใครตอบผิด เออเออเออ <laughs> ยังให้กำลังใจกันอยู่ ยังให้กำลังใจกันอยู่ There's a problem พูดย่อๆ ไม่ต้อง there is ตั้งใจพูดขนาดนั้น There's a โอเคเปล่า There's a problem in this company. In this company หรือ you จะเป็น in the company ก็ได้ เพราะมันเป็นบริษัทที่ you เจาะจงไว้แล้วใช่เปล่า There's a problem in this organization โอเคเปล่า There's a problem in the firm. Firm ก็แปลว่าบริษัทได้ด้วยนะคะ แล้วแต่ you จะเลือกใช้อะไรก็ได้ แต่จะใช้ have ขึ้นต้นไม่ได้โอเคเปล่า ต้องมีปัญหาในบริษัทนี้แน่เลยโหแตกคอกันขนาดนี้เนี่ย เหมือนจะเรื่องใหม่แต่ก็ไม่ได้ใหม่ซะทีเดียว เพราะว่าขึ้นต้นประโยคว่าต้องมี แน่ใจว่าต้องมีแน่ๆเลย There ขึ้นต้นเหมือนเดิม เอาคำว่าต้องมาปักใส่ ต้องภาษาอังกฤษคืออะไร นักเรียนอันนี้ เรื่องเกือบใหม่แล้วนะ แต่จะไม่ใหม่ซะทีเดียว ใช้คำว่า there อะไร ต้องมี There must be There must be a problem in the company. I think เห็นไหมให้ประโยคมันยาวขึ้นโอ้ฉันว่า I think there must be a problem in this company. I think there must be a problem in the company, in this organization. I think, I'm sure เห็นไหมบอกอู้ความมั่นใจ I'm sure there must be a problem in this company. นักเรียนหัดเอาไปพูดแบบนี้นะ ประโยคเราจะยาวขึ้นโดยที่เราแบบ ไม่รู้สึกตัวว่า เฮ้ย เราพยายามมากเกินไป ก็ไม่อะมันเป็นอะไรที่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคำว่า I think, I'm sure เอามาใส่ประโยคยาวขึ้น โอ้โห พูดภาษาอังกฤษได้ยาวขึ้น มีปัญหาเราจะไม่จนตรอกอยู่กับปัญหาใช่ไหม มันจะต้องมีทางแก้ for this company มันจะต้องมีทางออกสำหรับบริษัทนี้แน่ ๆ ฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ทางแก้ทางออกทางแก้ปัญหา ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า solution solution เอาคำแบบง่ายๆออกไปนะ problem ตรงข้ามกับ solution problem ปัญหา solution ทางแก้ใช่ไหมคะดังนั้น ฉันว่ามันต้องมีทางออกสำหรับบริษัทนี้แน่นอน There must be a solution for the company นะคะ ไม่ต้องเถียงกัน ฉันมีทางแก้ ฉันมีทางแก้ให้กับบริษัทนี้ ฉันมีทางออกให้นะ I have a solution for the company ใช่ไหมถ้าเกิดบอกฉันมีเห็นไหมคะ มองออกหรือยัง ถ้าเกิดแสดงความเป็นเจ้าของว่า ฉันมี เขามี หล่อนมี ใช้ I have, she has, he has งั้นฉันมีทางออกให้นะ I have a solution for the company นั่นเองค่ะ เก่งมาก ทำงานกันเป็นทีมใหญ่ ๆ พวกเราเปลี่ยนประธานจาก I เป็น พวกเราหลายคนทั้งฉันและคุณและเธอ พวกเรามีปัญหาที่จะต้องแก้ไข แก้ไขภาษาอังกฤษ แก้ไขภาษาอังกฤษก็คือ sort out จะกระซิบทำไมเนี่ย อย่าไปบอกใครนะคะ แถวนี้นะคะ กระซิบรู้กันสองคน sort out sort out พวกเรามีปัญหาที่จะต้องแก้ไขการแก้ไขครูใบ้ให้แล้วนะ sort out sort out sort out. We have many problems. We have a countless number of problems to sort out, to solve, to fix ก็ได้นะคะ sort S O R T เด้อจ้ะเด้อ S O R T sort out S O R T นะจ๊ะ ไม่ใช่ source ฟังเสียงนะ sort sort ตัว T เด้อ ต่างกันอยู่ได้ ตึกสูงมากเลย เดินแล้วมันไม่มีลิฟต์ เลยบ่นกับเพื่อนว่าเฮ้อ ควรจะมีลิฟต์นะอพาร์ตเมนต์เนี้ย ในอพาร์ตเมนต์นี้ ควรจะมีลิฟต์เพราะว่าแก จ่ายค่าเช่าก็ตั้งแพงแล้วเดินไปตั้งหลายชั้น ควรมี ควรมี มาเด้อ มาเด้อไทยขอนแก่นก็มาเบิงนำบ่จ้า สวัสดีจ้า เออ มาเบิงไลฟ์ครูส้มเด้อ โจทย์เปลี่ยนแล้วเด้อจ้า เออ มันน่าสิมีลิฟต์เนาะอยู่พี้นั่นคือบ่มีลิฟต์เนาะโอ้ยแม่เอ้ย เมื่อยก็เมื่อยนี่แม่ย่างขึ้นนี่ แล้วคนนี้จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าไง There should be เก่งมาก อ่ะ เริ่มล้ำ เริ่มล้ำไปแล้ว ครูขึ้นไปอีก step หนึ่งนะคะ ในเรื่องของ there นะคะ There should be a lift. There should be an elevator in this apartment, in this building นั่นเองค่ะ เก่งมากเลย คุณซิโร่ถามครูสองรอบแล้วมีภาคกอไหม ยังไม่มีเลยค่ะ ตอนนี้ครูลุยเป็น reading อย่างเดียว แต่ที่กำลังจะมาก็คือไลฟ์สด คอร์สสดนะคะ ที่จะเริ่มสอนวันที่ 18 มกราคมนี้ เป็นคอร์สที่ครูประเดิมเป็นให้แถมเยอะมาก คอร์สสด คอร์สออนไลน์ปกติพร้อมหนังสือเล่มนี้ สอนเทคนิคการอ่านนะคะ แล้วก็รวมถึงคอร์สที่คนอยากจะเริ่มอ่านเนื้อหาง่าย ครูเลยตั้งชื่อว่าเป็นคอร์ส Reading for Kids ไม่ใช่สำหรับเด็กอย่างเดียวแต่สำหรับผู้ใหญ่ที่มีพื้นฐานน้อยอยากอ่านของง่าย ก็สามารถลงคอร์สนี้ได้ ซึ่งจริงๆ ครูให้ทั้งหมด 3 คอร์สในราคาเพียง 1,200 บาท อันนี้ขอโอกาสประชาสัมพันธ์ไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ส่วนคอร์สสดนั้นก็เริ่มเรียน 18 มกราคม เจอกันทุกอาทิตย์ ในอาทิตย์หนึ่งเจอกัน 3 วัน ดังนั้นเจอกันทั้งหมดเดือนหนึ่ง 12 ครั้งอะค่ะ ไปเที่ยวเกาะสมุยมา มีโรงแรมเยอะมาก อยากจะบอกว่าโรงแรมในเกาะสมุยมีเยอะมาก จะขึ้นต้นประโยคว่ายังไงคะ มีโรงแรมมากมายในสมุย อยู่จะขึ้นต้นประโยคว่า have กล้าขึ้นต้นประโยคว่า have ไหมเนี่ย There are many hotels in Samui. There are plenty of ก็ได้ hotel เติม s เป็น hotels in Samui Island หรือสมุยเฉยๆก็ได้ แต่ถ้าเป็น island อยู่ต้องออกว่า island ไม่ใช่ Iceland นะจ๊ะ island island ตัว s ไม่ออกเสียงเด้อ พ่อฉันมีโรงแรมเยอะอยู่ในเกาะสมุยอ่ะ My father, my dad have ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ My dad has สอเสือตัว s My dad has many hotels in สมุย อุ้ยแบตค่อยจะหมดแล้ว แบตค่อยจะหมดแล้ว เก่งมาก has a lot of has many hotels นี่คือการใช้งาน have has และ there is there are นะคะ อยากจะบอกว่าเคยมีโรงแรมเยอะเลยแหละที่สมุยเพราะตอนนี้โควิดแล้วธุรกิจอะไรมันก็ไม่ดีนะคะ เขาก็เลยปิดตัวกันไป สมัยก่อนนะ in the past last month last